กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปองปายกันเบิดกันสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยในสำหรับวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเก้าตอนเที่ยงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทางบ่าวเก้าสิพาพี่พาน้องมา วันนี้พี่น้องเนาะก็มา รับงานอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดงานอยู่ในโรงงานน้ำอ่า อยู่ใกล้โรงงานน้ำตาลมิตรลาวพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้ ออกมาเทปูนกับเอ่อลุงแล้วก็ทางพระพ่อมมันนี่ก็พี่น้องเอ้ย อ่า ออกมารับจ้างอยู่ข้างนอกมันนี่พี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราอย่าห่างไปทักทายสบายดีทางลุงกันเลยพี่น้องไปกันเลย ตอนนี้ก็เพิ่นเฮ็ดเวียกลุกกุกลุกกัวกันอยู่ มารับงานมันนี่ก็พี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีลุงสบายดี
สบายดี
โดย
งานตอนเที่ยง
โดย
อยู่ใกล้โรงงานน้ำตาล
โดย
แห้งแห้งแห้ง
มันนี่ก็อยู่ในเก่งแฮดแล้วมันนี่ก็พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดงานอยู่หน้าโรงงานน้ำตาลมันแห้งแห้ง
โดย ผู้แหละทางบ่อโรงงานกับพี่น้องเอ้ย
นี่คือเพื่อนเขา
เดี๋ยวเรารับงานจากนี้แล้วเราก็ไปรับงานทางสาวเพิ่มอีกบาดนี้เนาะลุงเนาะ อ่ามันนี่สิแล้วอยู่วะมันนี่พี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีเด้อพ่อ
วันจันทร์จะได้ลงงาน
โดยตอนนี้ก็เมื่อย
ห้องน้ำ
อากาศก็ร้อนแน่พี่น้องเอ้ย
น้องตะกุก
<laughs> และทางงานอ่าเราก็หลับมาพี่น้องเอ้ย เทจวดมาพี่เลยพี่น้องเอ้ยใส่หลกใส่เล็กยังอย่างดีพี่น้องเอ้ยมาเทพื้นมันนี่พี่น้องเอ้ย
ไป
นี่แหละทางห้านอ่าเจ้าของเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่า ของของคนจีนเนาะทาง อ่าต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มาหลับเทเพิ่นมานี่
เพิ่นมาเอาเมียอยู่เมืองลาว
<laughs> เอาเมียอยู่เมืองลาวเนาะ อ่า
ลาวสวยงาม
โดย
เพิ่นเลยติดใจสาวลาว
คนติดใจสาวลาวเนาะคนมาจากต่างประเทศพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย คนมาอยู่ในบ้านทางวัดดอกเก้าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็รอมาน้ำไปก่อนพี่น้องเลย
โอ้มันปักไงสุดยอดไง
ตอนนี้กำลังลงมือผสมผสมปูนอยู่ตอนนี้กับพี่น้องไอ้บ้านนี่กันเนาะ
ออกรถกัน
ออกรถมาแล้วพี่น้อง
เนี่ย
เจ้ากระเจ้า
เออเดี๋ยวไง
เพิ่นเอาน้ำมาส่งพี่น้องตอนนี้ก็ได้ ถ้าว่าว่าก็บอกก็เลื่อนกล้องแห้งก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง
เร็วค่ะมาเลย มาตะบ้านตะบ้าน
ถอยมาถอยมา
เราน้อยอยู่ในกระกระช่าง
เร็วมือบ้าน เร็วมือบ้าน โอ้ดีใจว่ามา
งามาเลยงามาเลย
ฮะ ตัวลงใกล้มาไว้นะ ลงครับ
พ่อพ่อ
เอ็ก
โอ้ทางอ้ายเพิ่นมาแล้วพี่น้อย โอ้ยน้องๆอยู่บ่
มาอีกจะหน่อย เจ้าว่าเจ้าว่าลำลาวเลยเด้อ ตัวนั้นเด้อ ตัวนั้นน่ะเฮ็ดให้มันเลย คันว่าเจ้า เจ้าแล้วของน้ำเจ้าจะมาเฮ็ดก็ได้ เฮ็ดขับตัวนี้นะ หัวหน้าเพิ่นเว้าได้ เฮ็ดเฮ็ดแบบนี้พูดเกินมาก เฮ็ดพอมาประมาณ แมตร
ออกเลย
ว่าต้องเวลาน้ำไหลมา นี่บ่นี่นี่นี่
แล้วว่าอันเทพื้นซะก่อน เทพื้นแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อไม้ก็จังเว้ากันใหม่พุ่นน่ะ ไม่เนาะ ว่าอะไร
ฮะเออ
เออได้เลย
ไกลก็เราเหอะโควิดจะมา
ชื่อไม่ยังมันบอก ก็อะไรวะ
บอสนี่ ก็ออกไปคนที่เห็นนะ เห็น
ไว้แต่บ้านผู้เดียวนี่ยังไม่ก็
นี่ก็ยังถือว่าตลาดนะ
ชื่อไม่ยังมันบัตรมีไปสิ ไหน
ผมมีบุรีสามสิบโหลด
เนี่ยสมหองนะ
นี่หน่อย
เรียกกับดูพรเลย ก็เอาเช้าใช้เลยแต่ผมหัวเมื่อไหร่
จักเขาก็มาจักทำไม
กูก็เอาเช้าเสียเลย เอาบ่เช้าเสียมาให้ แล้วมันจิกแหละ เอาคนในหน้าไม่ไม่ไม่
เช้าค่ะ
อ่ะ
กูเอาเช้าเสียเลย
สาวก็ซื้อนะ
บอกเอาเขาก่อน พูดตัวใหม่ บอกเลยผม พูดบอก
ล่อได้ฉบับ ล่ออยู่ได้ฉบับ ล่ออยู่ได้ค่ะ ล่ออยู่นี่ เอาตัวใหม่เลยบอก ตัวใหม่แล้วเลย
ต้นไม้กับต้นไม้นะ
ล่างเอาบอก
มือใดแท้ดอง มือใดดอง
มือเลย
ยาแล้วอ่ะ
แล้วจนนี่แล้วจนมาแล้วป่า
เอามือ
ตัวเล็กก็ยังไม่ได้ขาย ในง่ายหมูนี่อ่ะ ในง่ายหมูนี่ ไม่ได้ขายเล็กน้อย
เกือบพูดล็อกเลยเนาะ เกือบพูดล็อกเหยียบแล้วเนาะ รอดจะจะรอดตัวนั้นเปล่ารอด
หมูนี่นะ
ช่างที่ไม่ล่อว่าช่าง
ลืมล่อนะ ไปมันหัวเลยลืม เรามาเห็นห้านดูว่าฉันเอามาเลยก็ใส่ใส่ดีได้แล้ว
เฮ้ย
อะไรวะนี่วะ
ทางอ้ายเพิ่นงงเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องเนาะเพิ่นว่าคือบ่ใส่หินเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ อ้าวเพิ่นเว้าก็บ่ชัดเจนปานใดพี่น้องเอ้ย
เรียน นี่นี่จับนี่ออกนี่
ไหน
เดี๋ยวออกไปนะเดี๋ยวมันกบเลย ออกไปไว้ทางหมอ
เอานี่
อ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้ทางว่าก็จะได้ลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระวังคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ตอนนี้ก็อากาศมันก็ร้อนแฮงพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เฮ็ดเวียกกันอยู่พี่น้องเอ้ย ก็ทางว่าก็สิเฮ็ดเวียกอ่าสะดวกสบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าสำหรับคลิปนี้ทางเราก็ฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางว่าเก้าคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็จะพี่น้องมีความคิดความเห็นจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องคอมเมนต์มาหาทางว่าเก้าแน่พี่น้องเอ้ย
อ่า
อ่าก่อนลำลาพอจากพ่อแม่พี่น้องไปกับทางว่าเก้าขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี